ผมขอเรียนชี้แจงก่อนนะครับ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับเรื่องของการกำกับดูแล การประมงเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เราแก้ปัญหา ไอ ยู ยู มาเนี่ยนะครับระบบเรือซึ่งจำหน่ายน้ำมันเขียวอยู่กลางทะเล นะครับแล้วก็เรือประมงที่ต้องเติมน้ำมันเขียวเนี่ยนะครับเรือทั้งสองประเภทเนี่ยอันนี้ต้องติด วี เอ็ม เอส อยู่แล้ว นะครับอันนี้เอาหลักก่อนนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับประเด็นที่กรมสรรพกรมสรรพสามิตเนี่ยนะครับจะมีนโยบายในการเอาอุปกรณ์ไปติดนะครับเรือประมงเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น นะครับเพื่อมาใช้ในภารกิจการติดตามนะครับเรื่องของการเติมน้ำมันเขียวเพื่อไม่ให้มันเกิดการ รั่วไหลเนี่ยโดยหลักการเนี่ยเป็นหลักการที่ดี นะครับเพราะว่าอันนี้มันก็มีการรั่วไหลจริงๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเครื่องมือในการติดตามเรือเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่กรมประมงเนี่ยได้ดำเนินการเป็นพื้นฐานเป็นระบบของรัฐซึ่งได้ลงทุนไปแล้ว นะครับเพราะนั้น ถ้ามันจะประหยัดเงินรัฐในสภาวะโควิดอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วกรมสรรพสามิตก็มาแชร์ก็มาเอาข้อมูลจากกรมประมงเนี่ยไปใช้ก็ได้ นะครับ หรือถ้ากรมกรมสรรพสามิตคิดว่ามีรายละเอียดในบางอย่างนะครับซึ่งทางกรมประมงเนี่ยนะครับยังระบบการติดตามเรือระบบ วี เอ็ม เอส มันยังไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ แล้วกรมสรรพสามิตคิดว่าจะติด เอ เอส ให้กับชาว ชาวประมงฟรีๆเนี่ยนะครับ เมื่อได้ติดแล้วเนี่ยก็ขอให้เอาข้อมูลเนี่ยมาแชร์กัน นะครับมันก็จะได้ สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำการประมงแล้วก็การรั่วไหลของ น้ำมันเขียวรวมถึงปัญหาการ ธุรกิจน้ำมันเถื่อนต่างๆอันนี้เอาหลักก่อนนะครับ ประเด็นที่สองสิ่งที่ผมอยากจะตั้งข้อตั้งข้อสงสัยก็คือว่าการออกมาเคลื่อนไหวของสมาคมประมงในรอบนี้ ผมเข้าใจว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องจะเอาอุปกรณ์อะไรไปติดบนเรือหรอก นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบนเรือเนี่ยมันก็มีอุปกรณ์ ติดหลายชิ้นนะครับเพิ่มไปอีกสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็คงจะไม่ได้ทำให้ เป็นภาระอะไรกับชาวประมงมากมายนักนะครับเพราะท่านก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย นะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับ มันก็คือสมาคมประมงเนี่ยนะครับน่าจะถูกกระทบกระเทือนตัวผลประโยชน์จากการขายสติ๊กเกอร์น้ำมันเถื่อนเออโทษสติ๊กเกอร์น้ำมันเขียว นะครับพวกเราก็ทราบดีใช่ไหมครับว่า น้ำมันเขียวเนี่ยเป็นน้ำมันที่รัฐบาลเนี่ยนะครับพูดตรงๆคืออุดหนุนอาชีพประมง นะครับตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้วเนี่ยถึงวันนี้เป็นหมื่นล้านบาทนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อน เพราะนั้นพี่น้องชาวประมงหรือสังสังคมซึ่งอาจจะคิดว่า ภาครัฐเนี่ยไม่เคยสนับสนุนภาคประมงเลยเนี่ยผมยืนยันว่าไม่จริงเพราะน้ำมันเขียวเนี่ยคือการสนับสนุนแท้ๆนะครับเราเคยคำนวณตัวเลขมาเนี่ยนะครับสนับสนุนเป็นยอดเนี่ยนะครับเกิน สองหมื่น ล้านบาทนะครับ ประเด็นก็คือว่าวันนี้พอเอาระบบ tracking มาใช้ไม่ว่าจะเป็นระบบ วี เอ็ม เอส หรือระบบที่กรมสรรพสามิตจะนำระบบ เอ ไอ เอส มาติดเนี่ยนะครับไม่มีความจำเป็นที่การรับรองเรือที่จะได้รับการเติมน้ำมันการใช้สิทธิ์เติมน้ำมันเขียวเนี่ยนะครับมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องที่จะต้องไป ไปดำเนินไปให้สมาคมประมงเนี่ยเป็นผู้ รับรองอีกต่อไปแล้ว นะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับรายได้จากการที่สมาคมประมงเนี่ยจะเป็นผู้รับรองน้ำมันเขียวเนี่ยนะครับปีหนึ่งก็หลายล้านบาทอยู่ นะครับซึ่งผมก็เคยให้ความเห็นไปไปหลายครั้งแล้วว่าตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นการ สร้างภาระให้กับชาวประมงด้วยกันเองโดยองค์กรของชาวประมงด้วยกันเอง นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับกรณีที่สมาคมประมงได้ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ผมคิดว่าสาระหลักก็คือว่าปกป้องผลประโยชน์ตัวเองในเรื่องการขายการขายสติ๊กเกอร์น้ำมันเขียว